สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆโอ้กระถิน เออดอกไอ้นี่ ดอกต้นจันจุรีใช่ไหมคะ ต้นไอ้เนี่ยมันกลิ่นเหมือนกระถินเลยอ่ะ กินได้ไหมทุกคน ชะอำฝนตกนะคะ ทั้งคืน น้ำเยอะมาก น้ำทะเลก็ขึ้นเยอะมาก นี่น้ำตรงนี้เมื่อวานนี้เดินมองเห็นดินนะคะ แต่ว่าวันนี้ น้ำเยอะมาก มองไม่เห็นดิน ตรงนี้เป็นคลอง คลองไหลไปทะเล นี่ ฝนตก นี่นะคะ ทำอะไรหาหอยเหรอ น้ำเยอะมาก ไปค่ะ เดินชายทะเลกัน พักอยู่นี่นะคะซันมารีนา เดินดูน้ำท่วมถนนค่ะทุกคน เห็นไหมฝนตกเยอะ แจ็ค De har også små i 7-Eleven, men de har i køleskab der. Vil du købe noget med at drikke og se et eller andet der?
Hvor har de det, ikke? Så du
7-Eleven.
Ja, 7-Eleven?
Ja.
Ja, det ved jeg godt. Det kan da godt være, jeg skulle tage ind allerede. Vil du have noget?
Nej, ikke nu. Du kan godt købe nogle, og du kan drikke og gå og se eller andet, som vi ser i går.
Ja, vi kan bare sidde på den der nede, hvor vi plejer at sidde.
Ja.
Det
Ikke så langt væk fra hotel eller sådan noget.
Røde og blå der.
Ja. Okay. Vi ses.
Og du vil ikke have noget at drikke?
Nej.
ให้พ่อใหญ่ไปหาซื้อ เครื่องดื่มนะคะ มาเดินถ่ายคลิป พรุ่งนี้ก็กลับแล้วทุกคน กลับนครถมนะคะพรุ่งนี้ ร้านอาหารนั่นก็บรรยากาศดีนะคะ ไปกินเย็นเดียวค่ะ อากาศแดดไม่ออกนะคะฝนตก น้ำเยอะ เห็นไหมคะน้ำขึ้นมาอย่างนี้เลยนะคะทุกคนโอ้ยไม่ได้เอาถุงมาใส่หอย ต้องลงไปเดิน โอ้ย โอ้ทรายก็ไม่ยุบ เพราะว่าฝนตก ทรายก็ไม่ยุบนะคะฝนตก วันนี้วันอังคารนะคะ ร่ม ดินทรายไม่ฟูนะคะวันนี้ เพราะว่าฝนตกเมื่อคืน เมื่อเช้านี่เย็น9 โมงเช้า ก็ยังไม่หยุดตกนะคะ เรือนี่สงสัยเขาออกหาปลาหา ปูตอนกลางคืนเนาะ ตอนเช้ามืด โอ้โห นอนสบายเลยเนี่ย ขุดดินทรายนอนอุ่นเลย โอ้ปูตัวใหญ่ นี่ค่ะทุกคน นี่ปูอะไรปูอะไร ปูอะไรอะ ปูอะไรทุกคน ปูเฉฉวนเหรอ ไปแล้วไปแล้ว ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา นอนนิ่งเลย เขาเห็นเราเมื่อกี้หรือเปล่า ถึงหยุด นี่อีกตัวหนึ่งนี่อีกตัวหนึ่งทุกคนตัวใหญ่ด้วย ตัวใหญ่ด้วยเห็นไหมคะ นี่ ลืมไป ว่าถ่ายรูปอยู่ จับขึ้นมาดูหน่อย จับขึ้นมาดูหน่อย นี่ค่ะ นี่นี่นี่ อุ้ยตัวใหญ่ นู้นอีกตัว นู้นอีกตัว นี่นี่นี่ทำไมกระดองเขาไม่สวยอ่ะ เนี่ย กระดองเขาไม่สวยนะ โอ้ยลงไม่ได้ ลงไม่ได้ กระดองไม่สวยเลยอ่ะ ไปแล้วไปแล้ว สองตัวสามตัวเมื่อกี้เห็นสี่ตัวละ นั่นนั่นนั่น ออกมาแล้วค่ะ ออกมาแล้ว ธรรมชาติ ไปค่ะ โอ้นั่งหงอยเลย ง่วงนอนใช่ไหม เธอง่วงนอนใช่ไหม อ๋อ สงสัยง่วงนอน นั่งเฝ้าปูหรือเปล่านี่ วันนี้น้ำขึ้นเยอะเลยค่ะทุกคน เพราะว่าฝนตก เห็นไหม ดินพังนะ พอน้ำมาเยอะดินก็พังนะคะนี่ เดินใกล้ๆก็รื่นพึด นกกระยางเยอะเลย เดินหากิน โอ้ย น้ำขึ้นเยอะ น้ำขึ้นเยอะเลย นู่นเรือหาปูหาปลากำลังเข้าฝั่งหรือเปล่า นี่นะคะ เงียบ ดินก็คอยพังนะ เพราะว่าน้ำเซาะ เห็นไหม เมื่อวานนี้ยังเดินหาหอย ยังเดินหาหอยไอ้นั่นอยู่เลย นู่นน้ำอยู่นู่น แต่วันนี้น้ำขึ้นมาเยอะเลยอะ ขึ้นมาใกล้มาก เดินหา เดินหาทอง <laughs> เดินหาทอง วันนี้ใส่รองเท้าเดินได้สบายเลย เดินหาหอยสวยค่ะทุกคน เอาบรรยากาศชายทะเลมาให้ชม ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ เดินหาหอย โอ้ย เด็กเล่นน้ำอยู่ตรงโน้น นี่นกกระยางนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ Thank you to everyone for watching. Thank you so much. บ๊ายบายค่ะ